อารมณ์เป็นสิ่งสำคัญอย่างมากเลยมันสามารถพังทุกอย่างได้เพราะว่าตัวเราเป็นคนควบคุมมันแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยเรามีสมาธินะครับในการ ควบคุมอารมณ์แล้วทุกอย่างอ่ะก็จะราบรื่นไปด้วยดีเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่เราครับการที่ควบคุมอารมณ์มีสติได้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยกับผู้นำ เราต้องใจเหตุผลครับเพื่ออยู่ในอารมณ์ บ่ใจว่าอันไหนขัดใจเราอ่ะเราบ่ชอบอ่ะแล้วเราไปโวยวายใส่ไปโกรธใส่อ่ะสิ่งเนี้ยมันจะเป็นผลบ่ดีอ่ะกลับเข้ามาในตัวเรา ในหลวงของเรานะครับพระองค์ท่านนะครับก็ซึ่งท่านเป็นตัวอย่างตีดีและมาสั่งสมมายาวนานมากแล้วครับแล้วคนไทยอ่ะต้องฮักพระองค์ครับเพราะทุกอย่างอ่ะ เพื่อประเทศไทยของเราจริงๆ การที่จะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ต้องมีความสามารถ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีสุดซึ่งนั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราครับ